สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 ของเรื่องการใช้ AI ในการเรียนการสอนนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของผลกระทบของ AI กับเรื่องของทักษะที่สำคัญ 4 อย่างในยุคสมัยนี้นะครับ ก็คือ การสื่อสาร การคิดแบบเชิงวิพากษ์นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การทำงานร่วมกัน ซึ่งก็คือ 4C นะครับ แล้วก็บวกอีกหนึ่งนิดนึงก็คือว่าเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะสั้นๆนะครับพูดถึงเรื่องของ AI เนี่ยซึ่งมันกระทบกับเรื่องของการสื่อสารนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอพูดเรื่องนี้ก่อนนิดนึงก็คือว่าทำไม GAI เนี่ยหรือว่า Generative AI เนี่ย ถึงมีผลกระทบสูงนะครับ ก็สรุปมาง่ายๆอยู่ 4 คำก็คือคำว่าง่ายยากคิดแล้วก็เล่านะครับคำว่าง่ายก็คือว่ามันใช้งานง่ายนะสามารถที่จะสั่งงานด้วยภาษามนุษย์ได้ภาษาของเราได้นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะครับ อันนี้ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งของถึงสโลแกนนะครับ easy good for you do it นะครับก็คือว่า AI ใช้งานง่ายนะครับ ดีกับเราแล้วก็เพราะฉะนั้นก็ใช้เลยนะครับ มีประโยชน์กับเรานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้มากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ข้อที่2นะครับ AI สามารถทำเรื่องยากๆได้นะครับ เช่นเรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับ การวาดรูป การเขียนบทความนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนเป็นเวลายาวนานนะครับ ก็ถึงจะทำเรื่องพวกนี้ได้ดีนะครับ แต่ว่า AI ก็ทำเรื่องยากๆเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ สั่งปุ๊บนะฮะก็ได้โค้ดมาแล้วนะครับ สั่งปุ๊บนึงก็ได้ภาพสวยๆมานะครับ หรือว่าสั่งสั้นๆก็ได้บทความมาหนึ่งบทความอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดไปนะครับ AI เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนมันคิดได้นะครับที่เราแชทกับมันคุยกับมันเนี่ยนะครับ บางทีมันถ้าเราคุยแบบเปิดโหมดเสียงนะครับ บางทีเขาก็ มีการหัวเราะนะครับ มีการพูดมีหยุดจังหวะมีอะไรต่อมีอะไรก็คือมันก็ได้เป็นเหมือนกับมันพูดเป็นธรรมชาติ แล้วก็ ความรู้สึกบางทีก็เหมือนกับมันคิดได้ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับก็คือว่า AI เนี่ยทำเรื่องที่มันว้าวๆได้หลายเรื่องนะวาดรูปทำเรื่องที่รูปที่มันแปลกๆน่าสนใจนะครับทำวิดีโอที่มันดูแปลกๆดีอะไรเงี้ยนะครับ ที่มันดู นะ เรียกว่าอะไรฮะแต่ก่อนต้องอาจจะต้องใช้ สามมิติมาสร้างภาพอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ generate ได้อย่างรวดเร็ว ก็เกิดเป็นเรื่องที่มันว้าวๆนะครับ คนก็เอาไปแชร์ต่อนะครับ อะไรอย่างนี้ก็ทำเรื่องที่น่าสนใจได้หลายๆเรื่องคนก็เลยไป แชร์กันต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็เลย ทำให้เกิดเป็นผลกระทบที่สูงมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องแรกนะครับ เรื่อง C ตัวแรกที่ AI เนี่ยส่งผลกระทบก่อนแล้วกันนะครับ คือเรื่องของการสื่อสารนะครับ จากเดิมเนี่ยการสื่อสารเนี่ยก็คือเมื่อถึงพูดถึงการที่คนเนี่ยสื่อสารกันนะครับ แต่คราวนี้ยุค AI นะครับ คนเนี่ยก็ต้องหัดในการที่จะสื่อสารกับ AI ก็คือการส่งพร้อมนั่นเองนะครับ ก็อาจจะแบ่งเป็นได้ 3 แบบนะครับ เรื่องของ zero shot prompting นะครับ การสั่งตรงๆ แล้วก็ต่อมาคือ few shot prompting คือว่าการให้ตัวอย่างนะครับ แล้วก็ chain of thought คือว่าให้ AI เนี่ยแสดงขั้นตอนการคิดด้วยนะว่าที่มามันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวก็ดูตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้ prompt แบบต่างๆนะครับใน การทำงานเรื่องของ sentiment analysis นะคือว่าอยากจะรู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับเขียนมาอย่างนี้ครับเป็น feedback มาอย่างนี้นะครับหรือเป็นรีวิวมาอย่างนี้นะครับ เขาเนี่ยหมายถึงเขาจะมอง product ในแง่บวกแง่ลบหรือว่าเฉยๆกลางๆนะครับ ถ้าสั่งแบบ zero shot เนี่ยครับก็สั่งตามนี้เลยครับสีน้ำเงินเลยก็คือว่าให้ classify นะครับ ความรู้สึกที่มีต่อ product นี้นะครับ ว่าจะเป็นบวกลบหรือว่าเฉยๆกลางๆนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคที่ ลูกค้าเขียนมานะครับบอกแบตเตอรี่เนี่ยอายุการใช้งานก็ดีนะ แต่ว่า จอภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ น่าผิดหวังแล้วก็แต่ว่าเรื่องของการให้บริการหลังการขายก็ดีนะอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคอันนี้ไม่พูดถึงหลังการขายพูดถึงทั่วไปเนาะนะครับ ก็อันนี้คือ เรียกว่าเป็น zero shot prompting นะก็คือสั่งตรงๆไปเลยนะครับ ว่าต้องการให้ classify ประโยคนี้นะครับ ต่อไปนะถ้าเป็น few shot prompting นะครับ อันนี้คือมีการให้ตัวอย่างด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดสีน้ำเงินนี้คือ prompt 1 prompt นะครับคือให้ classify แหละนะแต่ว่ามีการให้ตัวอย่างด้วยว่าเฮ้ยถ้าเขียนมาอย่างนี้นะแปลว่าดีนะบวกนะครับ ถ้าเขียนมาอย่างนี้ปุ๊บแปลว่าลบ ถ้าเขียนมาอย่างนี้แปลว่ากลางๆเฉยๆถ้าเขียนมาอย่างนี้ก็เฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยอ่ะให้ classify ที่ว่าไอ้ประโยคที่ลูกค้าเขียนมานี่เป็นยังไงนะครับ ก็ทั้งหมดก็คือเป็น1 prompt นะยาวๆไปนะครับ แบบนี้เรียกว่าเป็น few shot prompting คือให้ตัวอย่างไปด้วย ถัดไปนะครับ chain of thought prompting ก็คือว่า สั่งเหมือนเดิมครับ classify เหมือนเดิม แต่ว่ามีการแถมมาคือว่าให้ แสดงเรื่องของ reasoning ด้วยนะ step by step reasoning นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องของการส่ง prompt 3แบบนะครับ เพื่อใช้ในการสื่อสารกับ AI นะครับ เรื่องของ การสั่งตรงๆให้ตัวอย่างแล้วก็ให้ AI แสดงขั้นตอนการคิดนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะ EP ถัดไปก็จะมาพูดถึงตัว C ที่เหลือนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องเลยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ